สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังคฤหาสน์นิด อรพรรณวิวาห์เงียบเจ้าของ ‘ไทยรัฐ เป็นหนึ่งคนในวงการบันเทิงครับที่มาด้วยความสามารถสำหรับนิด อรพรรณ หรืออรพรรณ พานทองที่มีชื่อเสียงมาจากการรับบทภาพยนตร์รักวัยรุ่น นอกจากนี้นิดยังมีฉายาอีกว่านางเอกฟันกระต่าย แต่ว่าหลังจากที่แต่งงานไปนิดก็หันไปทำงานเบื้องหลังซะส่วนใหญ่ โดยนิดได้แต่งงานกับสราวุธวัชพลเป็นเจ้าของบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ ‘ไทยรัฐ จากนั้นนิดก็หันไปอยู่เบื้องหลังก่อตั้งบริษัทโพลิพลัสผู้จัดรายการโทรทัศน์และละครโทรทัศน์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทโพลิพลัสเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดครับ นอกจากนี้ยังมีบริษัทในเครือครอบคลุมตั้งแต่ธุรกิจ พี อาร์ จัดงาน อีเวนต์ Organizer ในนามโพลิพลัส มีงานผลิตรายการถ่ายทำครับ สตูดิโอ งานผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ในนามโพลิพลัส พับลิชชิ่ง จำกัด เจ้าของนิตยสารและอีกมากมายครับ นอกจากนี้วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักครับ บอกเลยครับว่าแต่ละคนนั้นงานดีมากๆ รู้จักกับทายาทแสนล้านทั้งสามคนของนิด โดยนิดมีลูกสาวหนึ่งคนชื่อว่าสรัยวัชพล ลูกชายสองคนชื่อสราวันวัชพล และสรันวุฒิวัชพล ทุกคนงานดีมากเลยครับ ลูกสาวคนโตของที่บ้านบอกได้เลยว่ามีดีกรีเป็นถึงนางเอกนอกจบจากประเทศอังกฤษเกี่ยวกับศิลปะ ซึ่งเรียนแฟชั่นต้องยกให้เธอเลยครับ เพราะว่าเธอสวยเปรี้ยวสมเป็นเด็กจบนอกมาก แต่งตัวมีสไตล์ ส่วนสรารันนั้นบอกเลยว่าเล่นกีฬาเก่งมาก ที่สำคัญยังเป็นแฟนพันธุ์แท้ของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองอีกด้วย ทำเอาสาวๆกรี๊ดเลยก็คือ ความหล่อที่โดดเด่นจนทำเอาสาวใจละลายครับ ส่วนน้องเล็กของบ้านอย่างสรันวุฒิก็ไม่ธรรมดา เพราะนอกจากจะเก่งแล้วยังเป็นผู้กำกับภาพยนตร์อีกด้วย ที่ผ่านมามีผลงานออกมาให้ได้ชื่นชมอย่างต่อเนื่อง เรียกว่างานดีทั้งบ้านเลยครับ หลายคนครับอยากเห็นสาวนิดในวันแต่งงาน แต่งานนี้ก็ได้มีกระทู้เผยว่าเราจำได้คุณนิดเคยบอกรายการ Twilight Show บอกว่างานเลี้ยงแต่งงานเป็นไปอย่างเรียบง่าย เชิญเฉพาะคนที่สนิทจริงๆ โดยบอกคนที่เชิญมางานว่าเป็นการจัดเลี้ยงภายใน ซึ่งมีภาพมาโชว์อยู่ประมาณ สองสาม ใบ แต่เด็ดสุดคืองานนั้นเชิญคุณอ้อมสุนิสามาด้วย อ้อมสุนิสา ตาแดงน้ำตายังคลอเบ้าอยู่เลยคุณนิด เล่าไปยิ้มไป วันนั้นคุณอ้อมร้องไห้ เพราะว่าเขาใส่ชุดดำไป เพราะไม่รู้ว่าเชิญไปแต่งงาน ก็ขอโทษ คุณนิดตลอด แล้วก็ร้องไห้เสียใจมาก ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เพราะคุณนิดบอกว่าแค่งานเลี้ยงภายในเฉย คุณนิดบอกคุณอ้อมว่าไม่เป็นไรหรอก แค่ฉันเห็นแกใส่กระโปรงมางานฉันก็ปลาบปลื้มแล้ว ขอขอบคุณข่าวจาก Home Insurance ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ